ใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่กดไลค์ขอให้นอนไม่หลับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ update 15 ของ Blox Fruit นั่นเองนะครับเดี๋ยวพิมพ์หาแป๊บหนึ่งนะฮะอ่านี่ไงเจอละโอเคนี่นะครับของแท้ต้องประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ แป๊บนึงมีเสียงมีเสียงใจเย็นๆสำหรับคลิปนี้นะฮะจะชี้แจงสักนิดนึงว่าใครที่พอมีความรู้แล้วนะครับหรือว่าเคยไปดูมาที่ไหนแล้วนะครับอันนี้เราไม่พูดถึงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูสามารถรับชมได้เลยไปพร้อมๆกันนะครับส่วนตัวพี่เองนะฮะพี่ก็ยอมรับว่าพี่เคยดูมาแล้วรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆน้องๆอีกรอบหนึ่งละกันนะครับแล้วก็มาสาธยายพร้อมๆกันว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมสงสัยเหลือเกินนะครับว่ากดไลค์กดไลค์นี่ไม่เท่าไหร่นะครับกดไลค์ผมเข้าใจนะครับแล้วกด dislike คืออะไรนะครับคือคุณไม่เข้าใจผมผมผมก็ไม่เข้าใจนะครับก็คือแบบอยู่ๆไปกด dislike เขาเพื่อนี่มันของใหม่เฮ้ยนี่คือ Blox Fruit update 15 คืออะไรมึงมึงรอเขานานเกินจนเขาแบบอืมกูไม่ชอบแล้วหรออะไรประมาณนี้ป่ะ โอ้ไร้สาระนะครับทุกคนอ่ะโอเคครับผมนะขอขอบคุณช่องเขาก่อนนะครับที่อ่าผมผมไม่ได้หยิบยืมหรอกผมก็ไปขโมยเขามาแหละเออทุกคน ก็ขอบคุณเจ้าของช่องด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลูกโลโก้ช่องเขาให้ละกันนะเพื่อเป็นการแบบถนอมน้ำใจนะครับน้องๆของแท้ก็ต้องไปติดตามนะครับผมนะเกมเมอร์โรบอทนี่ขายของเก่งอื้อของแท้ต้อง สองแสนจุดเอ่อ สองจุดห้า แสนนะครับผมอ่ะโอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพี่ใส่ sound ดนตรีเองไม่ต้องไปเอาของเขาหรอกเออเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเออ โอเคครับผมนะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ มาครับ แว็บแรกก็เท่แล้วนะครับผมทุกคน เป็นไง อันนี้อันนี้ไม่ใช่โลกใหม่เหรออ๋ออันนี้โลกเก่าครับผมเอาโลกใหม่นะครับทะเลที่สองนั่นเองกูตกใจอ๋อ กูนึกว่าแบบโลกสามอะไรอย่างงี้แม่งเหมือนกับโลกสองที่เราอยู่มากเลยทุกคนเออ อันนี้อะไรครับอ๋อจะอำลาเหรอครับผมนะเขาเข้าใจแหละอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลิขไม่ใช่ลิขสิทธิ์เอ่อโฆษณาแป๊บนึงมันบดบังความมีเสน่ห์ของพี่อะครับน้องๆอื้อ โอเคครับผมได้พอเข้าใจแล้วนี่โลโคโคโลเซียมนะครับเอ้ย อ๋อไม่มีอะไรครับผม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 ตกใจไปเองครับผมทุกคนไม่มีอะไร อันนี้เกาะอะไรคูซันนะครับเป็นเกาะน้ำแข็งนั่นเองนะครับ เนี่ยตอนที่ผมแม่งฟาร์มเร็วงคูครั้งแรกแม่ง แม่ง drop กุญแจแม่งโคตรยากอ่ะเออ จนผมต้องได้เติมคูณสองอ่ะแม่ง drop โคตรง่าย อืมอันนี้อะไรครับเนี่ยอืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันคุ้นๆนะ อ๋อยังไม่ของไอ้นี่ของเก่าเลยเหรอ โอ้โหตกใจอันนี้ดิโดฟาโดฟาไอตัวนี้แหละแม่งตอนที่ผมทำเผ่าครั้งแรกๆแม่งหาผลหลักล้านแม่งโคตรยากอะทุกคน อยากบอกฝากอยากฝากบอกถึง จี เอ็ม อะครับสุ่มผลช่วงนี้ทำไมมันเกลือๆครับน้องๆฝากบอกถึงทีนะครับน้องๆอื้อ สุ่มผลโคตรเกลือแล้วแม่งคนที่เขาจะอีโวเผ่าอ่ะเออมันต้องเอาผลหลักล้านมาเอออะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจอะครับน้องๆฝากบอกถึง จี เอ็ม หน่อยครับไอ้ตัวนี้แม่งราคาผลหลักล้านแม่งหายากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เกาะอะไรอ่ะ เกาะร้อนเย็นปะเออ เกาะร้อนเย็นอันนี้อะไรห้องแลบอ๋อที่เราลงดันไงทุกคน นี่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 อันนี้จำได้อันนี้เกาะซอมบี้ใช่ไหมก็เกาะซอมบี้เนี่ยเนี่ยเวลาตอนที่เขาแบบ หาดาบกันอะดาบแม่งชอบมาเกิดที่เนี่ยผมมาหาที่นี่ที่แรกเลยแม่งจำได้ หาดาบซอมบี้เอ้ยไม่ใช่หาดาบหาเกาะซอมบี้แต่เวลาหาดาบอะเออเดี๋ยวนะ อ่า it the beginning beginning นะครับผมนะอ่านถูกป่าวะ ช่างมันนะครับผมเรียนมาน้อยนะทุกคน <laughs> เออพ่อแม่ส่งให้เรียนไม่เรียนนะครับอืม เอ่อ of new อ่า era นะครับผมนะแปลว่าอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> อันนี้อะไรครับหน้าดำคล้ำเครียดเชียวนะครับเหมือนลุงตู่เลยอุ๊ย ขอโทษครับทุกคนอืม พูดไปแล้วอืม น่าจะเป็นตัวขายดาบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวขอดูเป็นแบบพูดสาระนิดนึงนะ อาจจะเป็นตัวขายดาบหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นตัวแบบ อีโว หรือว่าน่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะผลทำผลตื่นใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะจำไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่ได้ดู sneak peek ก่อนๆหน้านี้ด้วยนะครับแต่ก็พอมีความรู้นะครับผมเอ้ยนี่ดาบใหม่อะทุกคนอื้อ อุ้ยดาบใหม่มีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีดาบแล้วก็มีเคียวด้วยเหรอทุกคนเคียวคู่นะฮะ เดี๋ยวถ้าพูดถึงเคียวนะพูดถึงเคียวนี่ผมจะพูดอะไรฟังคุณเคยอ่าน้องๆหนูๆอาจจะไม่อาจจะไม่รู้จักนะครับสำหรับใครที่มีอายุแล้วนะครับบอกเลยว่าไม่เด็กแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพมาให้ดูคุณคุณว่ามันคล้ายไหมนะกับละครหนังเรื่องนี้กับหนังเรื่องนี้ดีกว่าอ่ะอาวุธชิ้นนี้กับหนังเรื่องนี้แม่งคล้ายกันมากเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูคุณผมใครบอกผมบอกเลยว่าใครรู้จักหนังเรื่องเนี้ยคือไม่ไม่เด็กแล้วนะบอกเลยนะครับ นี่เอ้ยเรนโงคุปะเนี่ย เฮ้ยเรนโงคุปะเนี่ยใช่ปะไม่น่าใช่นะครับผมนะ เชด ไอ้นี่ดาบใหม่เหรอ ว้าวเอ้ยมีธนูด้วยเชดลู เอาวะเพราะธนูนี่น่าจะสายปืนนะครับไม่น่าจะสายดาบใครบ้างที่จะเอาธนูมาฟาดฟันนั่น <laughs> คงไม่มีหรอกครับผม <laughs> ก็มีแต่ไว้ยิงอะครับน้องๆอื้อ อันนี้น่าจะเป็นดาบโยรุนะครับผมนะขาวดำซะด้วยอันนี้พี่มีแล้วนะทุกคน ก็พี่สายเติมมาครับน้องๆก็ทำดาบแม่งผมใช้เวลาทำดาบโยรุแม่งบอกจะพูดอยากจะอยากจะพูดมากเลยผมใช้เวลาแปดชั่วโมงนะ ทำตั้งแต่เช้ายันเย็นอะนั่งเฝ้าอยู่ในเซิร์ฟเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวที่ผมตกใจผมไม่ได้ตกใจดาบนะผมตกใจตัวข้างๆมันคือตัวอะไรวะเดี๋ยวนะทุกคนดูนะ เนี่ยมันคือตัวอะไรอ่ะทุกคน อืมมันจะเป็นมอนตัวใหม่เหรอครับหรือเป็น เอ บี ซี ตัวใหม่ไม่น่าใช่น่าจะเป็นมอนนั่นแหละเวลอะไรก็ไม่รู้นะนะแต่ดาบนี้ก็สวยดีเป็นดาบไฟหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อฮะ ว้าวอันนี้สองคนนี้ก็สู้กันไม่จบสักทีนะตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะเออ เชสเกาะใหม่ว่ะ เกาะใหม่นี่ผมก็พอได้รู้มาบ้างนะครับผมนะ อ่ะเขาบอกว่าเอนิวนะครับเอนิวโจยูรันนี่นะครับผมนะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเรียนมันน้อยนะอื้อแล้วก็อเวสนะครับผมไม่รู้แปลว่าอะไร <laughs> อันนี้เป็นแบบวัดเซาหลินนะครับนะ ผมห่วงอย่างเดียวนะครับในอัปเดตนี้นะครับผมห่วงว่าไม่มีพื้นที่ PvP นะครับผมแล้วล่าค่าหัวผมว่าผมพูดเลยแม่งจะล่ายากขึ้นนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันในทวิตเตอร์ของเขาเขาเอาตัว เขาเรียกว่าอะไรลานประลองมาแล้วนะครับผมสำหรับ หนึ่งวีหนึ่ง อะไรเงี้ยจะแบบไม่ต้องมีคนอื่นมารบกวนนะครับจะได้สู้กันแบบมันๆไปเลยแต่ไม่เสียค่าหัวนะไม่เสียค่าหัวนะครับแต่ผมบอกเลยว่าการต่อสู้แบบ ล่าค่าหัวเนี่ยจะจะหายไปไม่ใช่หายไปอาจจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าเหมือนคนเรามันมีที่ระบายปุ๊บมันก็ไม่ไม่มีความต้องการแล้วไงอะไรประมาณนี้นะครับ ไอ้บัลลังก์ว่ะ เชดลู เชดประภาคารปะเนี่ย ไอ้สองคนนี้อีกแล้วนะฮะผมว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าไอ้ตัวตัวสีแดงหัวสีแดงชนะอะ นี่ไงกูเดาผิดหักมุมเฉยเออ อันนี้ดาบนะครับผมหน้าดาบ มีออร่าด้วยนะครับ เชด นี่ อะไรครับเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ล่มปะครับล่มปะครับใช่ปะทุกคนดูดิ ถ้าใช่นะถ้าใช่ผมสันนิษฐานว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นบอสถ้าไม่ใช่บอสก็แม่ง จี เอ็ม แกล้งกูอะคือแบบเอาตัวอะไรไปวางไว้ให้กูตกใจเล่นอย่างนี้ปะถ้าถ้าถ้าเป็นความสันนิษฐานนะผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่งน่าจะเป็นผลกิโลอะผลกิโลแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้า จี เอ็ม แม่งเหลี่ยมนะครับอาจจะเอาตัวอะไรไม่รู้ไปยืนไว้สักตัวหนึ่งแล้วให้เราเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นผลกิโลใครคิดว่าเป็นผลกิโลกดไลค์ผมทีนะครับ ข่มขู่ด้วยครับ นี่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคาเฟ่ใหม่หรือเปล่านะครับผมนะ แต่ว่าผมว่าคาเฟ่อันเดิมผมว่าดีแล้วนะครับดูดีกว่าเยอะนะครับ เอออันนี้ไม่น่าดูได้ครับ <laughs> เก่าเกินป่ะ นี่เชดลูมีเห็ดด้วยนะครับ กูจะบอกทำไม เยดเค เนี่ยสิ่งก่อสร้างแม่งเยอะจัดอะแล้วผมคิดว่า มันจะมีพื้นที่ให้เรา PvP ไหมอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเกาะกลางในโลกเก่าอะคือแบบ คือต้นไม้เอ่ยสิ่งก่อสร้างมันเยอะเกินนะผมอยากได้ที่โล่งๆอะไรอย่างเงี้ย ไอ้สองคนนี้สู้กันอีกแล้วนะฮะผมคิดว่าไอ้หัวแดงๆชนะแน่นอนครับ นี่มีปะดาบปุ้งปังปุ้งปังนะเดี๋ยวผมทำเสียงเอฟเฟกต์ให้ชุ่งเช้งนี่ฮะอ้าวชิบหายละหักมุม เชดเค ไอตัวเนี้ยผมไอตัวสีขาวนี่ผมนึกอยู่นึกนึกนึกขึ้นได้มาเป็นมาเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะผมคิดว่ามันเหมือนมีฮอกอะใครว่าเหมือนมีฮอกบ้างอะ เนี่ยแค่หมวกมันที่มันใส่ผมว่าเหมือนมีฮอกมากเลยนะครับ เนี่ยดูดิ เนี่ยไอตรงเนี้ยแม่งเหมือนจอนที่เป่งแล้วว่ะเหมือนจอนแล้วงี้แบบเป็นหมวกมีฮอกอะไรเงี้ยแล้วถือดาบโยรุอะไรเงี้ย เออสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเป็นมีฮอกคือใครเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้แล้วกันปิ้งนี่ประมาณนี้เลยคนนี้แหละเออไปหาดูเอา นี่แหละเดินถือดาบมาฟันสับหัว ย้ายสับหัวเอ้าสัตต่อยเฉยเอางง เฮ้ยแบกว่ะไปไหนแล้ว เชดเคหายไป แล้วไงต่ออุ้ยเฮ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 ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไร เดี๋ยวนะ เชดเคเป็นเคียวนะครับ combo ฟึบฟ้าบนี่มีการแบบปั่นเป็นพายุเฮ้ย เฮ้ยเท่ว่ะดาบนี้เท่จองกูจองอันนี้จองอันนี้จองนะจองจองจองเลย แต่ไม่รู้ว่ามันจะมายังไงแต่กูจองไว้ก่อนเลยทุกคน ขอโทษด้วยนะครับคำหยาบ ฟินนะฟินดูแล้วมันฟินนะครับ เชดรู้ดูครับ เนสเค combo กับหมัด superhuman ว่ะเฮ้ยหมัด superhuman นี่ดูแล้วมันแบบ มันไปได้ทุกทุกทุกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะทุกทุกทะเลเลยอ่ะมีทะเลที่หนึ่งที่สองที่สามใช่ไหมก็คือโลกเก่าโลกใหม่แล้วก็โลกใหม่ๆ <laughs> ใครคิดได้แบบกูบ้างอ่ะเออก็คือมีโลกเก่ามีโลกใหม่แล้วก็โลกใหม่ๆเออ เช็ดเคโลกใหม่สองอันเลยเบิ้ลให้นะครับนี่มีการ combo ครับ นี่นี่นี่เฮ้ยผลพระเหรอ พระเก่าปะ แต่ที่รู้ว่าแม่งพระตัวนี้แม่งเผ่ามิงแน่นอนนะครับผมผมเห็นหูก็ตายแม่งฮะ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นพระอีโวหรือยังหรือว่าตื่นหรือยังนะครับผมนะรู้สึกว่ายังไม่ตื่นนะครับ อ่าสวยสวยเชดเคเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ stop แป๊บนึง ผมทายว่าน่าจะเป็นหมัดอิเล็กโตรนะครับที่มาใหม่เนี่ยน่าจะใช่หรือเปล่าไม่ได้ดูนะคิดว่าน่าจะใช่นะครับ เนี่ยเนี่ยแว็บแรกปุ๊บเนี่ย หมัดอิเล็กโตรป่ะหรือว่าเป็น skin มันเป็น skill ของดาบป่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นดาบอิเล็กโตรนะครับ เนี่ยต่อ combo ได้อะมันพุ่งไปแบบเป็นเกลียวอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ เดี๋ยวนะผมสงสัยอีกเหมือนกันว่า ไอตัวเนี้ยไอตัวที่เป็นกระสอบทรายเนี่ยแม่งต้องเลือดต้องห้าหมื่นอะเออ combo กี่ทีจะตายดูดิ damage ตั้งห้าร้อยห้าร้อยดูดิ ดู damage ห้าร้อยอะทุกคน ไรนี่แม่งเลือดเท่าไหร่แม่งโอ้โหรับ combo นี้ได้แบบคิดดูดิ ดูเหอะโอ้โห damage ตรงนี้แปดสิบห้าครับ เชด แม่ง โคตรสุดอะ เชดลู combo กับหมัด superhuman ครับนี่มี skill ปาดซ้ายปาดขวาเอาว่ะเฮ้ย เชดแค่ทะเลที่สามนะครับ โอ้โห ซี สาม นั่นแหละ ซี ทรี นะครับ ซี ทรี เขาบอกว่าอะไรเนี่ย อ่า read data in description นะครับวันนี้กูอ่านออกด้วยเก่งบัลลาเออ นะครับผมนะก็บอกว่าเขาบอกว่ามีลิงก์อ่า cooldown อะไรเงี้ยอยู่แปะอยู่ใต้ description นะครับ ก็มีประมาณนี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวดูก่อน โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปต้นแบบนะครับสำหรับคลิปต้นฉบับนะครับขอบคุณช่องเขาด้วยนะครับทางด้านของเกม Roblox นะเกมเมอร์ Roblox นะอ่านถูกก็ป่ะนะประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ช่องของต้นคลิปหรือฉบับคลิปแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ description ของผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ ทางด้านของ cooldown cooldown อันนี้เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับสำหรับการนับถอยหลังอันนี้นะฮะก็เดี๋ยว ผมแปะไว้ด้วยด้วยกันนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวก็ไปรับเขาเรียกว่าอะไรอีกสามวันนะจะถอยหลังนับถอยหลังนะครับก็เป็นช่วงเวลาของเสี้ยววินาทีนะครับนี่ก็เป็นวินาทีนี่ก็เป็นนาทีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นวันนะครับก็เดี๋ยวกำหนดนะครับอีกสามวันใช่ไหมเดี๋ยวดูให้นะครับสามวันใช่ไหมก็นับตั้งแต่วันนี้หนึ่ง นับตั้งแต่วันนี้ด้วยปะหนึ่ง สอง สามประมาณวันศุกร์วันเสาร์วันศุกร์นะครับประมาณวันศุกร์ วันที่สิบ สิบเอ็ดนั่นแหละประมาณนั้นกี่โมงเช้านี่ผมไม่แน่ใจนะเวลาไม่แน่นอนนะครับต้องไปลองลองไป ต้องไปดูอ่ะต้องไปดูนะผมคิดว่ามันเหลือเนี่ยไม่รู้แหละไม่รู้วันไหนอ่ะก็เหลืออีกสามวันอ่ะเออนับไปดิหนึ่ง สอง สามประมาณวันที่สิบเอ็ดป่ะ สิบเอ็ด เก้าโมงเช้านะครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะโอเคครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกไม่เคยดูที่ไหนมาก่อนก็สามารถกดไปเล่นด้วยกันได้นะครับจอยเข้าไปเลยนะครับโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปอัปเดตสิบห้ามาผมมาคลิปสุดท้ายพอดีนะครับผมนะไม่ไม่ได้มาคลิปก่อนหน้านี้เพราะว่าติดงานอยู่นะครับแล้วก็ทำคลิปเกี่ยวอะไรหลายๆอย่างนะครับ ใจจริงผมก็อยากจะทำคลิปแบบแนวแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวรออีกสามวันใช่ไหมเดี๋ยวอาจจะมีคลิปประมาณแบบ cooldown นับถอยหลังอะไรเงี้ยเขาดาวเขาดาวเออเขาเรียกว่าเขาดาวนะครับก็คือแบบรอเล่นนะรอเปิดเซิร์ฟเล่นด้วยกันก็อาจจะทำอัดคลิปไว้ให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกับสำหรับ อ่า sneak peek สุดท้ายนี้นะครับผมนะเป็นอ่าเป็น trailer สุดท้ายนะครับ final trailer นะครับผมนะขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย